มาแล้วครับบลูทูธใหม่อะไรจะขนาดนี้ครับบลูทูธเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องมากครับผมครับความดังที่คนต้องการเนี่ยเยอะมากครับผมครับแล้วทำไมบลูทูธถึงขายดีครับผมหนึ่งละใช้งานง่ายสะดวกสบายใครๆก็ใช้ได้แค่เชื่อมต่อบลูทูธครับผมครับแต่ยุคสมัยเนี้ยจากบลูทูธที่ฟังในบ้านฟังในห้องเปลี่ยนมาเป็นฟังกลางแจ้งฟังกลางแจ้งเนี่ยบลูทูธตัวเล็กธรรมดานี่เอาไม่อยู่ครับผมครับต้องพัฒนาใหญ่ขึ้น หกจุดห้า แปดจุดห้า และตัวเนี้ยเป็นตัว แปดจุดห้า ที่เราออกแบบใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมครับราคาผมบอกเลยว่าสูงพอสมควรครับเพราะอะไรครับหนึ่งละทุกคนดูรูปทรงตู้ครับเห็นไหมครับใหญ่มากขึ้นจากแต่ก่อนครับกลางหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วตัวเนี้ยต้องใส่สี่นิ้วค่อยพอสำหรับงานกลางแจ้งทำไมต้องใส่สี่นิ้วครับผมเพราะว่าการพูดไมค์เนี่ยสำคัญมากเวลาตู้ใบนี้ออกมาข้างนอกเนี่ย ถ้าลำโพงไม่พอเนี่ยเสียงไมค์ก็จะเบาครับอาจจะแตกได้ครับผมครับเสียงแหลมครับ ยังเก็บหูไม่พอครับตัวเนี้ยก็จัดไปรูปลักษณ์ของเสียงเบสข้างในครับ ก็จะเป็น แปดจุดห้า นิ้วสองดอกแม่เหล็กสองก้อนวอยคู่นะฮะนะครับผมครับแนวเสียงใบเนี้ยออกสไตล์แบบนุ่มลึกกระเดื่องกระแทกกระแทกเนี่ยถือว่ายกให้เขาเลยสำหรับใบนี้ครับผมครับแล้วก็หน้าเพจเห็นไหมครับหน้าเพจอาจจะมองดูแปลกตาหน่อยครับผมว่าผมออกแบบใหม่ทั้งหมดหน้าเพจตัวแรกคืออะไรครับผมครับอันเนี้ยเช็คแบตครับว่าแบตเราเท่าไหร่สำหรับหน้าเพจของเราครับผมครับตัวบนตัวนี้ก็ชาร์จแบตครับแล้วก็มีไฟแสงสีครับเรามีเครื่องเสียงเรามีไฟแสงสีด้วยไม่ต้องการหาแสงสีที่อื่นเลยครับผมครับทีนี้ในเนี้ยทำไมมันหลายรูครับชุดเนี้ยเสียบไมค์ได้ในตัวครับแล้วก็พัฒนาแต่ก่อน Echo ครับตอนนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมไม่ใช่ธรรมดาครับสำหรับบลูทูธสมัยนี้ครับผมสามารถเปิดเอฟเฟกต์ได้ครับผมครับแล้วก็เนี้ยเสียบไมค์ได้สองตัวครับ aux in พวกเนี้ยก็สามารถต่อเชื่อมไปต่ออีกใบหนึ่งก็ได้สำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้ดูข้างหน้าแล้วเราไปชมข้างในกันครับผมครับมาดูข้างในครับโอ้โหทุกคนข้างในครับถือว่าสะใจมากครับจุดประสงค์หลักสมัยนี้ทำไมต้องแรงขึ้นต้องแรงก็ต้องเพิ่มวัตต์ power เห็นไหมครับ power ก็เป็น power รถยนต์มาใส่ในตัวนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับโหดๆเลยครับหนึ่งแท่นไปเลยขับเบสแบบอีบีมไปเลยนะครับผมครับฝั่งนี้เห็นไหมครับลำโพงใหญ่ขึ้น power ใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ก็ต้องใหญ่ขึ้นอีกดูครับแบตเตอรี่ถือว่าแบบโหดนะครับผมครับทีนี้เปิดอย่างเงี้ยแบตเตอรี่บดสองระบบก็ต้องมาเนี่ยมี switching อีก switching ก็คือแปลงจากไฟสองร้อยสิบให้ลงมาใส่สิบสองโวลต์นั่นเองเพื่อเข้ากับรถยนต์เรานั่นเองครับผมครับทีนี้ข้างหลังสองระบบล่ะสองระบบเนี่ยผมทำไว้เพื่อการเปิดต่อเนื่องเช่น กินเหล้าตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เนี่ยไม่พอนะครับแต่สองระบบเราเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดครับผมใช้ได้ตลอดยี่สิบสี่เลยนะครับเปิดลงไปเลยระบบสองระบบครับผมครับเรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงครับเรามีพัดลมดูดอากาศครับตรงนี้ให้พัดลมเราก็เป็นแบบอากาศออกอากาศเข้าอย่างเนี้ยดูดอากาศเข้าไปครับผมครับหมุนเข้าไปอันนี้ดูดอากาศออกครับผมครับเห็นไหมครับไม่ใช่ง่ายสำหรับตู้บลูทูธหนึ่งใบที่เราออกแบบมาครับก็เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าหลายท่านครับคอมเมนต์มาว่ามันเป็นยังไงเงี้ยแล้วก็เก็บตรงนั้นอ่ะมาใส่เรื่อยๆแล้วผลิตสินค้าให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เยอะมากขึ้นครับผมครับแต่ตัวเนี้ยเซตอย่างเงี้ยราคาก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับราคาตัวเนี้ยใบละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ
ลาคำแพงเคยมึงแงไปบ่ลาน้องเคยมีวา สถานสุดคิกลาพอมีแฮงก็จังก็ไม่โลกหักลาให้ไม่รู้ผู้ใดที่เป็นตาหักตาแพงบ่เห็นใจเอ้ยมีแห้งบักลาคำแพงมันสุดที่แม่ มือถือบักลามีไปมอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ถ้าเธอพอใส่บ่นอคำแพง คันเงินบ่มีใส่บอกอะไรเอ้ยสิไปหาแม่สิละขายงัวขายหน้าไปบักลาคนไทยแม่เลยอยากได้อีหยังสิเบิดกระปังละเอ็มน้องไว้ขอแค่บักลาพอใจ พี่เท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ คันเงินบ่มีใส่